หลังจากวันนั้นสอนวิธีการปลูกหอมแบ่งไปให้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็มาดูผลงานการปลูกหอมแบ่งเมื่อ ที่ผมปลูกวันที่ 3 พฤษภาคม 2564 เนาะ ว่ามันงอกหรือยังนะครับ ก็เปรียบเทียบกัน 2 ถาดก็แล้วกันนะครับ ว่าทำไมหอมที่เราปลูกเนี่ย มันโตต่างกันนะครับ โตต่างกันเพราะอะไร1นะฮะตัวนี้นะครับถาดนี้เนี่ยโดนฝนกระแทก โดนฝนกระแทกหมายความว่าไงผมเอาตัวนี้เทิร์นถาดที่2ไว้กันไว้นี่ฝนตกนะครับ ก็จะโดนฝนกระแทกเขาก็จะยุบแบบนี้นะครับทำให้เปอร์เซ็นต์การงอกหรือการเจริญเติบโตของเขาช้านะครับ การเจริญเติบโตของเขาช้านะครับ ก็คือบางท่านที่อาจจะมาเข้ามาใหม่ ไม่เคยเห็นว่าปลูกไง ก็ การปลูกหอมแบ่งนะครับ หอมแบ่งหรือหอมทั่วไปเนี่ยก็มี 3 วิธีด้วยกันนะครับโดยเฉพาะหอมแบ่งก็คือ 1 ใช้เม็ด 2นะฮะใช้หัวแบบนี้ เนี่ยจากหัวแบบนี้ เราก็แบ่งแยกออกมานะครับ เราจะตัดจุกไม่ตัดจุกตรงนี้ออกก็ได้ ตัดไม่ตัดก็ได้นะครับ ตัดไม่ตัดก็ได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จิ้มลงไปเลยนะครับนั่นคือจิ้มลงไป จิ้มลงไปเลย นี่คือใช้หัวนะครับ ส่วนตัวเม็ดก็เราก็เพาะให้ขึ้นมาเป็นต้นก่อน แล้วค่อยย้ายปลูกก็ประมาณ 1 เดือนนะครับ เราถึงจะย้ายปลูกได้ตรงนั้น 3 เราใช้หัวสดนะครับ หัวสดหมายความว่าที่เราไปตลาดแล้วเราซื้อมากินเนี่ย เราก็สามารถที่จะมาแยกต้นมาแล้วก็ปลูกได้นะครับ ก็ปลูกได้แบบนั้นเหมือนกันนะครับ ก็จะแยกปลูกได้เหมือนกันก็คือ 3 วิธี ส่วนหอมหัวใหญ่ส่วนมาก จะใช้ลูกหอมแบบนี้ลูกเล็กนะครับปลูกอันดับ 1 2 ใช้เป็นต้น ถ้าไปในยุโรปเนี่ยเขาจะใช้หัวลูกหอมนะฮะเขาจะมีแปลงผลิตกล้าแล้วก็ใช้ แปลงผลิตกล้าแล้วก็ปลูกให้ถี่แล้วให้เป็นลูกหอมให้ได้อายุของเขาแล้วก็จะแห้งแล้วก็เก็บแบบนี้ไว้นะครับ แล้วก็ใส่ห้องเย็น ส่วนในฤดูปลูกเขาจะใส่เครื่องแล้วก็ปลูกเลยแบบนี้นะครับ ก็จะปลูกเป็นหัวแบบนี้แล้วก็จะได้หัวหอมที่สม่ำเสมอแล้วก็ลูกใหญ่นะครับ เหมือน แต่บ้านเราเมล็ดหอมค่อนข้างแพงเขาจะมาหว่านเป็นก้าเล็กๆนะครับ แล้วก็ขึ้นมาประมาณสักเดือนหนึ่งแล้วก็จะถอนไปปลูกในแปลงนะครับ นี่คือแปลงที่เรา ปลูก หอมที่เราปลูกที่โดนฝนเนาะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็ผมก็ปลูกซ่อมเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นช้า ส่วนตัวที่อยู่ข้างล่างที่ไม่โดนฝนนะครับ เห็นไหมฮะ ว่าความสม่ำเสมอของก้าหอมเขาก็จะขึ้นมาเยอะมากนะครับ เยอะมากนะครับ เห็นไหมฮะปลูกแล้วก็จะแตกกอแล้วสังเกตนะฮะ1 2 3 4เนี่ยแล้วเขาจะขึ้นมาเยอะเยอะมากนะครับ หลายๆต้น ยิ่งว่าตัวนี้2หัวใช่ปะ2หัวก็ได้เท่าไหร่1 2 3 4ต้นละ ตัวนี้ก็1 2 3 1 2 3 4 5 6 6 6 6ต้นละตัวนี้นะครับ ก็1 2 3 4 5 6เห็นไหมฮะตัวนี้ก็จะขึ้นมานี่คือเขาจะแตกกอเขาเองเพราะหอมแบ่งเขาจะแตกกอง่ายแล้วก็ปลูกได้ง่ายนะครับก็ ท่านที่ยังไม่ทำลงมือทำก็ลองดูนะครับว่ามันออกมาขึ้นมาขนาดนี้แล้วนะอ้าวมีของแถมของแถมนี่คือบวบงูนะฮะ <coughs> เขาเรียกอะไร snake gourd บวบงูกับ bitter gourd นะครับตัวมะระตัวนี้เนาะก็จะเพาะเหมือนกันก็คือแช่น้ำนานหน่อยประมาณสัก4 ชั่วโมงแล้วก็เอามาบ่มแล้วก็เอาจิ้มลงไปในมีเดียแบบนี้ก็จะงอกขึ้นมานี้นะฮะเพราะว่าตรงนี้ผมจะปลูกบนหลังคานี้เพื่อที่ให้ย้อยออกมาไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่าไม่ค่อยอยู่เจ้าของไม่ค่อยได้อยู่ก็เลยไม่รู้จะว่าเป็นยังไงนะครับก็ติดตามดูก็แล้วกันท่านใดมีปัญหาในเรื่องของการเพาะกล้าการปลูกผักต่างๆก็ติดตามของ YouTube ของพี่ Peak maejo ก็แล้วกันแล้วก็สอบถามมาได้นะฮะหรือโทรมาที่ 0844244946 นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ